ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเฝดในช่วงเช้านะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านแม่ทองคูณต่อเลยนะคะ แม่ทองคูณได้กลิ่นกล้วยเลยวันนี้เรามีอาหารเช้านะคะ มาให้กับแม่ทองคูณด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะพี่มนต์ศิชานะคะ อุดหนุนกล้วยบ้านน้องตะวันนะคะ มาให้กับครอบครัวแฝดนะคะ แล้วก็น้องแฝดก็ได้กินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือให้กับแม่ทองคูณนะคะ เมื่อวานก็ค่ำแล้วเนาะนะคะ เพราะว่า คุณแม่น้องตะวันนะคะ เอามาส่งช่วงประมาณเกือบ6 โมงนะคะ ก็เลยให้น้องแฝดกินช่วงนั้นเลยนะคะ ก็เลยค่ำนะคะ ก็เลยมืดนะคะ เมื่อวานก็เลย เอามาให้แม่ ทองคูณช่วงเช้าเลยแล้วกันนะคะ เป็นกล้วยจากครอบครัวน้องตะวันนะคะ แม่ทองคูณของเราหิวกล้วยแล้ว หิวกล้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้กับแม่ทองคูณเลย ช่วงนี้แม่ทองคูณจะได้กินกล้วยบ่อยนะคะ โยนใส่ปากนะคะ โยนใส่ปาก ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวโยนสองชิ้นพ่อ เอาสองชิ้น แน่ถ้าเอาสองชิ้นไม่โยน ถ้าเอาชิ้นเดียวเขาจะโยนเข้าปากนะคะ ถ้าเขาหยิบชิ้นเดียว แต่ถ้าเขา หยิบสองชิ้นเขาไม่กล้าโยนนะคะ เพราะว่าเขากลัวจะหล่นนะคะ วันนี้ได้กินกล้วยแต่เช้าเลยนะคะ แม่ทองคูณ เป็นของโปรดของนางเลยแหละ แล้วก็เราก็เอา ต้นสับปะรดนะคะ ที่เมื่อกี้ลงที่บ้านน้องไอด้านะคะ ตอนนี้ก็มาลงให้กับแม่ทองคูณต่อเลยนะคะ เสร็จจากนี้ก็จะไปลงให้กับ น้องแฝดต่อนะคะ วันนี้มาอัปเดตแต่เช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วง8 โมง ไฟจะดับนะคะ ไฟจะดับ สวัสดียามเช้าทุกๆท่านนะคะ เสียงกิน อร่อยอร่อย กล้วยก็หวีใหญ่ๆเลยนะคะ แบ่งมาให้แม่ทองคูณประมาณ10กว่าหวีนะคะ วันนี้10กว่าหวี อาหารเช้าจ้าวันนี้อาหารเช้า อิ่มแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ อิ่มแต่เช้าเลย นี่ท่าโยนเข้าปาก แต่เขาจะมีจังหวะในการกินของเขานะคะ เขาจะมีจังหวะเขาไม่รีบเหมือนน้องไข่มุกนะคะ ก็รีบอยู่แต่เขาจะไม่รีบมากเท่าน้องไข่มุกนะคะ เขาจะมีจังหวะ น้องไข่มุกนี่ไม่มี จับใส่จับใส่อย่างเดียวนะคะ อันนี้สามเน่ถ้าสามลูกไม่โยน ถ้ามีชิ้นเดียว ชิ้นเดียวเป็นไง โยน <laughs> เขากลัวหล่นนะคะ ถ้าหยิบหลายๆชิ้นเขากลัวหล่นนะคะ เพิ่นก็อย่าเฝ้าปานนั้นวะเนาะ
ยำกันยำกัน
จะได้เป็นการบำรุงแม่ทองคูณไปในตัวด้วยนะคะ
สอง
เราจะป้อนให้หมดตะกร้านี้เลยนะคะ ป้อนให้หมดนี้เลยนะคะ ให้แม่ทองคูณได้กินอิ่มๆแต่เช้าไปเลย
ยำนี้
ดูขอใหญ่ ขอใหญ่
เดี๋ยวก่อน นี่ก็ใส่ตัวนี้เขาไปเลี้ยง ปุ๊บ ใส่ตัวนี้ก็ต้อง จัดเลย
โอ้ขอ
ผักนี้หายใจ
หิวมาก หิวมากค่ะ หิวมาก
อยู่ เป็นดีขนาด
ของมักเขาเนาะ ก็กินดีตัว เดี๋ยวถ้ามารอบหลังเขาก็จะดมหาอีกนะคะ เพราะว่าเขาเคยได้กินแล้ว
โอ้โห
มีแต่หวีใหญ่ๆเลยนะคะ กล้วย
จะกินหญ้าให้ไหมเนี่ย
จัดให้แต่เช้าเลยวันนี้
ล่ำเลยล่ำเลย
มาเบิ่งว่าปู
เนี่ย
คือบ่ <laughs> ก็คือสร้างแล้วเนาะ <laughs>
ให้กินมันเป็นยังไง ให้กินเธอหน่วยโอ้
เอาโยนเอาโยนเอาหมดเลยเป็นละหน่วย
เห็นไหม เห็น ไป เคยจับเราได้กินเนี่ย ไป ต้องกินเราพี่
เอาลองมึง
มื้อวานเขาให้หวีหนึ่งก็กิน
กินหมดแล้วทำ กินกล้วยมันคนนั้นเนาะ
ตา
มีซาเลยล่ะ
กินสาจะได้นั่น เนี่ยเขามักเนาะ
เดี๋ยวนี้เนาะ
มาสบายเป็นดี
ถวายเป็นหวี
โอ้ย มึงไม่สั่ง
นี่
นะ ไม่สั่งอะไรค่อยจะงูขนาดนั้นเหรอเรื่องอะไร โอเคนี่ไง
เดี๋ยวยำอยู่เต็มปากเลย
<laughs>
นั่นรอไปเดียวเลยนั่นชีนาละ
สีหน้า <laughs>
เฮ้ยสุดโต๊ะพวกเรา สาว
หวีใหญ่แฮง
หายไม่รู้มันเยอะแล้วสร้างกินเลย
กล้วย
เห็นบ่ ย่านเลยเห็นบ่ <laughs> ยำมาตั้น
ไม่เหลือ เออสุดเนาะ
เอา กินบ่
3 ปีก็เลยแล้วคนแต่ละเนื้อก็มี มึงบ้ามึงอ่ะไม่แท้ โอ้ยยางงามตัว ยามนี้งามนี่เขา
หญ้าอยู่บ้านงามอยู่ แต่หญ้าอยู่สวนบ่งาม
ยาโรงพยาบาลงามอยู่ตลอด
หน้าเจ้างามเลย
เพิ่นใส่ปุ๋ยดีเนาะหญ้าอยู่บ้าน
มาตัดจักเทียเนาะเดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
ตาใช้ตัด บังมือสวยมันจะโยนใส่สูง
บางกระสุน
ให้เป็นหวีเลยนะคะ ให้เป็นหวีเลย
น้อยพูดแบบนี้ให้มันเครื่องหมดนะ
<laughs> มันบ่มีเป็นนี่กล้วยแฝด <laughs> เก็บมาไว้
เอาอีกแล้ว
เก็บมาไว้ให้แม่ทองคูณ กล้วยแฝด
เอาอีกจักชุดหนึ่งก็พอหรอก
อีกจะคู่หนึ่งสิ เดี๋ยวกินบ่ทัน
ยังมาท่านเห็นว่านั่น
กินบ่ทัน
มันไม่สายกินเนาะ
โอ้โหหนูอยู่แล้วคุย
อู้10กว่าหวีพุ่นเนาะปู่มีแต่หวีใหญ่ๆ
นอนเว้นเลยมันนี่
อยู่ได้แล้ว
แหมหมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วนะคะเก็บรถเก็บรถ เอารถไปเก็บนะคะ โอ้วันนี้อิ่มแต่เช้าเลยจ้ะแม่ทองคูณนะคะ ขอบพระคุณพี่มนต์ศรีชาด้วยนะคะ สนับสนุนกล้วยบ้านน้องตะวันนะคะ ให้กับครอบครัวน้องแฝดนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็ได้นำมาให้กับแม่ทองคูณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราบ้วนเลยวะ
ส่วนนี้จะเป็นต้นสับปะรดนะคะ ที่สามครอบครัวเรานะคะไลฟ์สดขายผลไม้วันนั้นนะคะ
เอาไปเอาไป
นี่ค่ะก็มาลงให้กับแม่ทองคูณนะคะ เสร็จจากนี้ก็
เอาใหญ่
จะไปบ้านน้องแฝดต่อนะคะ
เว้ยกูยังไม่คนใหญ่กูแบกใหญ่เลยมึง
เดี๋ยวจะไปบ้านน้องแฝดต่อนะคะ
แม่น้ำปลา
แม่ควานก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคะแนนนะคะ ที่มอบให้กับนะคะสามครอบครัวของเรานะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็ได้นำสับปะรดนะคะ มาให้กับน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะพี่อมวยเล็กสวัสดียามเช้าค่ะ เอาต้นสับปะรดนะคะ มาลงให้กับ แม่ทองคูณค่ะ แล้วก็เอากล้วยมาให้กับแม่ทองคูณด้วยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปลงให้กับน้องแฝดต่อนะคะ เป็นจุดสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เราลงให้กับน้องอรไทยบ้านแรกนะคะ แล้วก็ครอบครัวน้องไอด้านะคะ แล้วก็มาลงให้กับแม่ทองคูณ นะคะ <laughs> ได้กินกล้วย <laughs> ได้กินกล้วยดูขอต่อขอต่อ เออแม่ทองคูณบอกขอต่อขอต่อ <laughs> ติดใจกล้วยแล้วค่ะ เมื่อกี้เอามาให้10 กว่าหวีนะคะ มีแต่หวีใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นท่าขอกินของนางนะคะ ถ้านางอยากกินเขาก็จะสั่นโซ่นะคะ เขาจะสั่นโซ่ประมาณนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเห็นเจ้าของนะคะ ถ้าเห็นเจ้าของเดินมาเขาก็จะสั่นนะคะ มีหญ้าหรือไม่มีหญ้าเขาก็จะสั่นเพื่อขอนะคะ บางทีมีหญ้าอยู่กับปากแท้ๆเขาก็ยังสั่นนะคะ คือเขาเคยขอเขาเคยได้กินอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะคะสำหรับแม่ทองคูณสาวใหญ่ของเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะนำต้นสับปะรดนะคะ ไปลงที่บ้านน้องแฝดต่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ